เมื่อสาวน้อย IQ สูง วางแผนให้ท่าเย้ายวนชายที่มีภรรยาอยู่แล้ว งานนี้เขาจะสามารถหักห้ามใจได้หรือไม่ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Miller Girl เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวไคโล สาวน้อยวัยใสอายุ 18 ปี หัวดีเรียนเก่งบ้านรวยแต่ขาดความอบอุ่น เนื่องจากพ่อแม่มักทำงานอยู่ต่างประเทศส่งมาแต่เงิน โดยเทอมนี้เธอเลือกลงเรียนวิชาวรรณกรรมตามคำแนะนำของวินนี่กับอาจารย์ที่มีชื่อว่ามิลเลอร์ ซึ่งเขาได้แนะนำให้เธออ่านหนังสือที่เขาเขียนทั้ง 12 เล่ม แต่นางเอกบอกว่าเธอได้อ่านมาทั้งหมดแล้ว จากนั้นวินนี่ก็เข้ามาพร้อมกับความหิว สองสาวจึงออกไปหาอะไรกินก่อน ตอนนั้นเองมิลเลอร์ก็แอบหยิบหนังสือของนางเอกมาดูว่าเธออ่านอะไรบ้าง แต่บอริสเพื่อนที่เป็นอาจารย์ดันเข้ามาพอดี เขาเลยรีบเก็บ เพราะมันเป็นหนังสือลามก บอริสเลยแซวใหญ่โอ้โห หนังสือดีซะด้วย สุดยอดไปเลยเพื่อน ก่อนจะนำกาแฟและบิสกิตมาให้มิลเลอร์กิน คืนนั้นมิลเลอร์ได้เล่าให้บีทริสภรรยาฟังด้วยความดีใจว่ามีนักเรียนคนหนึ่งอ่านหนังสือของเขา แต่พูดยังไม่ทันจบก็มีสายโทรเข้าขัดจังหวะเพื่อตามเรื่องงานเขียน เพราะตอนนี้เธอกลายเป็นนักเขียนชื่อดังกว่ามิลเลอร์ เขาเลยเดินไปเปิดเพลงโรแมนติก หวังสร้างบรรยากาศฉากเลิฟซีน ซึ่งทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้สวย แต่เอมี่ดันโทรเข้ามาตามงานอีกทำให้เขาถึงกับเซ็ง วันต่อมาขณะที่บอริสเดินผ่าน วินนี่ก็แกล้งทำหนังสือตก เพราะต้องการอ่อยเขา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาก็สนใจเธออยู่ไม่น้อย นางเอกที่แอบดูอยู่เลยเดินเข้ามาถามเพื่อนว่า อยากกินอาจารย์เหรอจ๊ะ เธอก็ยอมรับว่าใช่ สองสาวได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่นางเอกต้องอยู่ในคฤหาสน์หรูตามลำพัง ชีวิตดีดีจนขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ไม่รู้จะเขียนวรรณกรรมเรื่องอะไร วินนี่เลยเสนอว่าทำไมไม่เขียนเรื่องนี้ล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักเรียน แล้วก็บิ้วนางเอกชุดใหญ่ บอกว่าสายตาของมิลเลอร์มองเธอไม่เหมือนนักเรียนคนอื่นเลยนะ นางเอกเลยถามกลับว่าเธอจะมีอะไรกับบอริสจริงเหรอ ตอนแรกวินนี่ก็ตอบว่ายังไม่รู้ แต่ตอนหลังก็ตอบว่าใช่ ก่อนจะจบลงด้วยสองสาวออดออดจะกิ้งแกลดกัน ซึ่งคำพูดของวินนี่ก็ส่งผลให้นางเอกเริ่มคิดอยากเลยเถิดกับอาจารย์ แล้วมิลเลอร์ก็บอกให้เธอมาพบเขาหลังเลิกเรียน เขาต้องการให้เธอเขียนเรื่องสั้นจากนักเขียนที่เธอชื่นชอบ นางเอกเลยพูดถึงผลงานเขียนของเขาด้วยความประทับใจ ยิ่งทำให้มิลเลอร์รู้สึกภูมิใจ เขาจึงชวนเธอไปหมู่บ้านวิกตอเรียนบ่ายวันเสาร์ที่นั่นเต็มไปด้วยเหล่าศิลปิน แล้ววินนี่ก็เข้ามาขัดจังหวะลากนางเอกออกไปกินข้าวเป็นเพื่อน คืนนั้นบอริส มิลเลอร์และเบียทิสออกไป hang out ด้วยกัน และได้พูดถึงนางเอก มิลเลอร์บอกว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์มากกว่าเด็กทุกคนที่เคยเจอ แถมยังสวยด้วย ในฐานะนักเขียนเขาเลยอยากสร้างแรงบันดาลใจให้เธอสร้างสรรค์ผลงาน แต่จู่ๆเมียรักก็เบรกหัวทิ่มบอกคุณทำไม่ได้หรอก เนื่องจากคุณเองก็ขาดแรงบันดาลใจ เพราะหลังแต่งงานมิลเลอร์ก็หมดไฟ เลือกจะเป็นครูและไม่เคยเขียนหนังสืออีกเลยทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นนักเขียนชื่อดังกว่าเขาไปแล้วบอริสที่เป็นคนกลางก็ถึงกับเครียดเมื่อถึงวันเสาร์นางเอกก็มาที่หมู่บ้านวิกตอเรียนตามคำแนะนำและได้พบกับมิลเลอร์ที่นั่นทั้งคู่นั่งฟังศิลปินชื่อดังเอลเลียสบอกเล่าเรื่องราวอันแสนซาบซึ้งจนถึงกับอินแล้วนางเอกก็ออกมาดูดกับมิลเลอร์เฮ้ยต้องใช้คำว่าสูบต่างหากคำว่าดูดเขาใช้กับอย่างอื่นนั่นทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ววันต่อมานางเอกได้นำกาแฟมาให้สองหนุ่มหลังจากที่เธอได้ชิมบิสกิตของบอริสเธอก็แนะนำให้เขาอบมันขายเพื่อหารายได้เสริมพร้อมกับบอกให้ลองปรึกษาวินนี่ดูเพราะเธอเก่งเรื่องออกแบบวาดรูปพอบอริสลุกขึ้นทั้งสองก็นั่งคุยกันอย่างสนิทสนมช่วงสายวันนั้นบีทิสได้ส่งข้อความหามิลเลอร์บอกวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เราไปเที่ยวจัดหนักจัดเต็มกันไหมคะโอ้โหงานนี้ก็รีบเก็บข้าวของเลยครับตอนนั้นเองนางเอกก็เข้ามาบอกว่าเธอสนใจที่จะเขียนเรื่องสั้นตามคำแนะนำเขาพร้อมกับขออ้างอิงงานเขียนของมิลเลอร์เป็นตัวอย่างด้วยซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะงานเขียนของเขาค่อนข้างล่อแหลมแต่ก็ตกลงเพราะเชื่อมั่นในนางเอกก่อนจะรีบกลับไปหาเมียวินนี่เลยแซวนางเอกว่าแหมเห็นเงียบๆแต่ร้ายนะเราเนี่ยตอนนั้นเองบอริสก็เข้ามาขอให้วินนี่ช่วยออกแบบโลโก้ให้ซึ่งเธอก็ยินดีช่วยพร้อมกับขอมือถือของบอริสมาโทรเข้าเครื่องเธอจะได้ง่ายต่อการคุยเรื่องโลโก้ก่อนจะตีเนียนเอามือถือเขาไปเก็บในช่องลับแล้วค่อยนำมาคืนบอริสเพราะตั้งใจจะยั่วเขาทางด้านของมิลเลอร์ก็ไม่ได้ออกเดินทางสักทีเนื่องจากเมียยังทำงานไม่เสร็จตอนนั้นเองนางเอกก็โทรเข้ามาเพราะมือถือเธออยู่ในกระเป๋ามิลเลอร์ด้วยความที่บีทริสต้องอยู่เคลียร์งานเขาเลยขับรถไปหานางเอกเพื่อนำโทรศัพท์ไปคืนที่บ้านท่ามกลางสายฝนเธอได้ออกมาต้อนรับด้วยชุดเซ็กซี่บางเบาพร้อมกับตรงเข้ามาจูบเขาต่อมานางเอกได้ส่งเรื่องสั้นของเธอให้มิลเลอร์อ่านผ่านทางอีเมลแต่จู่ๆบีทริสก็ไล่เขาไปที่อื่นเพราะเธอเห็นหน้าเขาแล้วคิดเรื่องงานไม่ออก กูไปก็ได้วะมิลเลอร์หอบโน้ตบุ๊กไปห้องส่วนตัวเป็นเรื่องสั้นออกมาอ่านด้วยความลุ้นระทึกขนลุกซู่มันเป็นเรื่องราวอีโรติกความรักฉาวโฉ่ผิดศีลธรรมระหว่างศิษย์และอาจารย์ที่เขียนบรรยายออกมาซะเห็นภาพเลยจนพระเอกทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาช่วยตนเองทว่าในวันต่อมาเขากลับบอกนางเอกว่าให้เธอเปลี่ยนตัวนักเขียนที่ใช้อ้างอิงเพราะเรื่องสั้นนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมไม่ควรนำมาเขียนนี่มันคือสื่อลามกชัดๆเด็กอย่างเธอไม่ควรเขียนเรื่องพวกนี้นางเอกก็บอกว่าเขาเป็นคนบอกให้เธอเขียนสิ่งที่เธอรู้และนี่คือเรื่องที่เธอรู้มันคือความสัมพันธ์ระหว่างเราแต่มิลเลอร์ยังคงปฏิเสธงานเขียนของเธอรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอนางเอกรับไม่ได้ที่มิลเลอร์ปฏิเสธความรู้สึกของตนเองเลยบอกว่าเขามันเป็นผู้ชายขี้ขลาดไม่แปลกใจเลยที่เขาต้องเป็นอย่างทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้นางเอกรู้สึกโกรธแค้นเจ็บปวดเปรียบเสมือนดอกไม้ที่ถูกเผาไหม้เป็นครั้งแรกที่เธอต้องพบกับความผิดหวังเสียใจ มิลเลอร์กลับมาบ้านด้วยท่าทีที่ผิดปกติจนเมียสัมผัสได้ เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เขาจึงเล่าให้ฟังว่ามีนักเรียนคนหนึ่งได้เขียนเรื่องที่ไม่ควรเขียน มันเป็นเรื่องราวความรักอีโรติกฉาวโฉ่ขัดต่อศีลธรรม ทั้งเป็นเรื่องชู้สาวผิดต่อกฎหมาย บีทิสเลยบอกว่าไหนแสดงให้ดูหน่อยสิคะอะอีนี่จู่ๆก็เกิดมีอารมณ์ขึ้นมา และเมื่อเธอได้อ่านสิ่งที่นางเอกเขียนก็อดใจไว้ไม่อยู่ เปิดเกมบุกใส่สามีทว่าบอริสดันเปิดประตูเข้ามาพอดี ไอ้เพื่อนเวรมึงจะแวะมาทำไมตอนนี้วะ ทางด้านนางเอกได้เล่าให้วินนี่ฟังว่ามิลเลอร์เป็นคนเสแสร้งไม่ยอมรับความรู้สึกของตนเอง พอสบายใจขึ้นนางเอกก็ถามถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนกับบอริสว่าได้มีอะไรกันหรือยัง วินนี่ก็บอกว่ายังแค่เดินเกมอยู่ นางเอกเลยแนะนำให้วินนี่ส่งข้อความไปหาบอริสว่าเธอทั้งคู่กำลัง something กันอยู่ แต่บอริสก็บอกว่าให้ไปนอนซะ นางเอกกับวินนี่เลยถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ชุดชั้นในจูบกัน พร้อมกับส่งไปให้บอริสดู พอเห็นข้อความก็ทนไม่ไหวกูขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ แล้วจอยผู้อำนวยการโรงเรียนก็โทรมาหามิลเลอร์ เนื่องจากนางเอกได้เขียนรายงานเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอาจารย์ มิลเลอร์เลยต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟัง เพราะสิ่งนี้อาจถึงขั้นทำให้เขาต้องตกงาน บีทิสจึงถามว่ามึงมีอะไรกันหรือเปล่า เด็กสาวมันอันตรายนะ มิลเลอร์ก็บอกว่าไม่มี วันต่อมานางเอกก็ไม่ได้มาเรียน พอหมดคาบวินนี่ก็เข้ามาขอโทษเรื่องที่พานางเอกมารู้จักเขา เธอไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้ จากนั้นจอยก็เรียกนางเอกมาสอบถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับอาจารย์ ด้วยความฉลาดนางเอกก็ไม่ได้พูดตามตรงว่าเธอมีอะไรกับมิลเลอร์ แต่พูดสื่อความหมายให้เชื่อว่ามีแล้ว พอมิลเลอร์เข้ามาอธิบายให้จอยฟัง มันก็เลยดูเหมือนว่าเขากำลังแก้ตัว ในท้ายที่สุดเขาก็ต้องตกงาน บอริสบอกเพื่อนว่าสิ่งหนึ่งที่เราต่างกัน คือมึงน่ะล้ำเส้นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์เพราะบอริสเลือกที่จะหยุดทุกสิ่งเอาไว้แต่เนิ่นๆ ไม่สานต่อ แม้ใจจะอยากชิบหาย คืนนั้นพอกลับมาถึงบ้าน พอเมียรู้ว่าตกงานก็ด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ มึงน่ะมันโง่เสียท่าให้เด็ก จนมิลเลอร์ก็ฟิวขาดเช่นกัน บอกก็เป็นเพราะอยู่กับผู้หญิงขี้เมาอย่างมึงเนี่ยแหละ ที่คอยด้อยค่ากดหัวสามี ในขณะที่คนอื่นเขาเห็นคุณค่าให้ความสำคัญ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกกัน แล้ววินนี่ก็มาหานางเอก ถามว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เพียงแค่ผู้ชายไม่ยอมมีอะไรด้วย ถึงขั้นต้องทำลายชีวิตกันเลยเหรอ นางเอกก็บอกว่าเขาประเมินฉันต่ำไป นี่คือผลที่เขาควรจะได้รับ วินนี่จึงบอกว่าเธอจะเป็นพยานให้มิลเลอร์เอง แต่นางเอกก็ไม่กลัวแถมยังขู่ว่าก็ลองดูสิ ทุกคนจะได้รู้เรื่องของเธอกับบอริสทั้งข้อความที่ส่งไปวันนั้น งานนี้จะต้องมีคนตกงานถึง2คน วินนี่เลยทำอะไรไม่ได้ หลังจากวันนั้นบอริสกับวินนี่ก็เหมือนคนแปลกหน้า แล้วหนังก็จบลงที่มิลเลอร์ได้กลับมาเขียนหนังสืออีกครั้ง โดยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเขียน เบื่อไหมครับ เวลานั่งดู YouTube แบบชิลๆ ก็ดันมีโฆษณามาคั่นให้เสียอารมณ์ ผมแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium เพียง 69 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ ปิดจออยู่ก็ยังเล่นได้ โดยสามารถใช้อีเมลส่วนตัว และต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับ 50,000 บาททุกสิ้นเดือน เพียงสแกน QR Code บนหน้าจอหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมนี่อยากอ่านเรื่องสั้นของนางเอกขึ้นมาเลยครับ ว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหนทำไมพอใครได้อ่านแล้วก็ใจแตกกันหมด แต่สิ่งสำคัญที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้ก็คือ เราไม่ควรพูดจาด้อยค่าคู่ชีวิตที่อยู่ด้วย เพราะทุกคนล้วนอยากมีคุณค่าและมีความสำคัญ บ่อยครั้งที่คู่รักหลายคู่ต้องเลิกลากัน เพราะคนที่เข้ามาใหม่นั้นมักจะดูเข้าอกเข้าใจเห็นคุณค่าอยู่เสมอ ตรงกันข้ามกับคนที่อยู่ด้วยกันมานาน มองเห็นข้อเสียเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ